เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องโคกหนองนาโมเดล พัฒนาพื้นที่ต้นแบบ พัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา จากผลกระทบของสงครามการค้า ตามมาด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หลายภาคส่วนธุรกิจได้รับผลกระทบ บางส่วนถึงกับปิดกิจการ คนจำนวนหนึ่งต้องตกงาน ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินอาชีพอะไรต่อไป หลายหน่วยงานของภาครัฐได้เร่งออกมาให้ความช่วยเหลือ ไม่เฉพาะกับกลุ่มคนเหล่านี้ แต่ยังรวมถึงกลุ่มที่ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพอีกด้วย กรมการพัฒนาชุมชน ถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของหน่วยงานภาครัฐ ที่เข้ามาช่วยพยุงขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากไว้อย่างมั่นคง ด้วยหลากหลายแผนงานที่มุ่งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยเฉพาะโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อสร้างต้นแบบให้กับชุมชน ที่ได้เริ่มโครงการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2563 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นการทำงานสนองพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงมีพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆในพระบรมราชชนก โดยการสืบสาน รักษา และต่อยอด ในที่นี้คือ การสืบสานศาสตร์พระราชา รักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และต่อยอดนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับภูมิสังคมนั่นเองค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้ต้องมีการปรับแนวทางการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมทั้งหมดจะได้รับการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์และฤดูกาลที่อาจเป็นอุปสรรค แต่ยังคงหลักการตลอดจนวัตถุประสงค์เพื่อลงทุนและส่งเสริมการพัฒนาพลิกฟื้นเศรษฐกิจท้องถิ่นชุมชนผ่านการสร้างพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบและพื้นที่เรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแรงงานและบัณฑิตจบใหม่ กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับภูมิลำเนาตลอดจนสร้างและส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนสามารถพัฒนายกระดับมุ่งไปสู่การจัดตั้งบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมในระดับตำบล นัยยะสำคัญของโครงการนี้คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทุกภาคส่วนจะต้องได้รับการพัฒนาและเข้าใจอย่างถ่องแท้ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ให้เกิดพื้นที่ต้นแบบตามหลักกสิกรรมธรรมชาติและภูมิสังคม สอดรับกับภารกิจในการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงยั่งยืน การดำเนินงานตามโครงการนี้จึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก การติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนบูรณาการองค์ความรู้และสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้น กรมการพัฒนาชุมชนหรือพช.จับมือกับศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กอรมน. ร่วมกันเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาโมเดลพร้อมสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ประเทศชาติรอดพ้นวิกฤตและเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งการพัฒนาคนถือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งต้องพัฒนาคนทุกช่วงวัยภายใต้การสร้างกลไกการขับเคลื่อนระดับนโยบายตั้งแต่เจ้าหน้าที่ไปจนถึงประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กอรมน. มีภารกิจหน้าที่เกี่ยวพันกับพช.โดยเฉพาะชุดปฏิบัติการ 01 ซึ่งเป็นหน่วยในการลงพื้นที่เพื่อทราบถึงปัญหาและความต้องการของชุมชน หากแก้ไขปัญหาเรื่องใดไม่ได้ก็จะส่งมายังผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นเวทีหลักในการช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชน สำหรับการขับเคลื่อนงานการส่งเสริมสถาบันหลัก ชุดขุนด่านจะเป็นหน่วยที่เข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้าน ตรวจเยี่ยม พบปะชาวบ้าน เพื่อสอบถามปัญหาและความต้องการ ภายใต้หลักการทำงาน โดยเฉพาะศาสตร์พระราชา ในการเสริมสร้างความมั่นคง ในลักษณะเพิ่มศักยภาพเชิงพื้นที่ จังหวัดละ1ที่ โดยใน 14 พื้นที่ ต้องการน้ำหลายพันไร่ บางพื้นที่ต้องการดำเนินงานตามโครงการโคกหนองนาโมเดล แต่ขาดงบประมาณในการดำเนินการ ในเขตพื้นที่พัฒนา 14 พื้นที่ที่พัฒนาแหล่งน้ำไปแล้ว กอรมน.ได้ร่วมงานกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.นำองค์ความรู้นวัตกรรมต่างๆเข้าลงพื้นที่ บูรณาการทั้ง 14 พื้นที่ และพระนครศรีอยุธยา รวมพื้นที่เป้าหมาย 15 พื้นที่ ซึ่งหากกอรมน.ได้มีการขับเคลื่อนร่วมกันกับพช.จะถือเป็นการยกศักยภาพการทำงาน เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มศักยภาพ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับทิศทางการขับเคลื่อนการทำงานในปี 2564 จะเป็นปีแห่งการเสริมสร้างและยกระดับขีดความสามารถของชุมชน เพื่อให้คนยังชีพอยู่ได้ มีงานทำ มีรายได้ ทำให้เศรษฐกิจชุมชนฟื้นตัว สามารถพัฒนาสู่อนาคตได้อย่างสมดุล ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตัวเองได้ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 29 มีนาคม เป็นวันที่ 88 ของปี หรือวันที่ 89 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 277 วันในปีนั้น วันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดตลาดนางเลิ้งอย่างเป็นทางการพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยาม นาดลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม